สวัสดีทุกคนืันนี้มาพบกับสองสาวเพิ่งคือเก้าืันนี้สองเพิ่งพาทุกคนมาลองส่งบรรยากาศแข้มของเนาะบรรยากาศยำมนึงเล เย,เย็นๆพอดีหมอ,อก,กับประกาศทอทอนนิกน้อยลอยน้ำนะ เรื่อ,นะองนี้ครับเจา้ากำลังหาป่าอยู่มาเดิมกิจป่าสดๆนำกัรพี่น้องอยู่แคมของ ยังเล่าเป็นีิจาบยูยูอะยูยูนาันเดบเอาบมากเลยแม่บะนี้เอามาแม่ปลาตัวนี้เห็นไหมเม่นไปอันนั้นมาเห้ยไปอมาอ้ป็นโยสร้าปลาใแหมเจน้ำตาลเน้ำตาลพอกัง กระบอมันลงมากแม่เลส่ถุงแซ่บใส่ลายแซ่บลายเนาะอยังไ่ได้เกือกเือเอาปลาดิเร็จแล้ววนได้หนึ่งน่ะอยากซับุดไหน่ง้ว๊บไไหเลยเนาะตอนนี้เนาะได้ได้บได้ลงไฟไฟกระย่างพวกพวกเครื่องบุกโขลวมันจังบเซ็มันบุเยรถเเทางนั้นกันน้ำมันมันได้มองเรีนกูมีเลนะจ๊ะา้ sau lú ngoài đấy cú sa ngoài đấy lại dăm bự anh ta ăn tỏ mồm mình vùng ờ của mình bự cú sa ตาพามงแล้วแล้วสีสันกปินตาอั้ลยเ่าดดิดเดบจ้าขั uh, ้นตอนซีมเราจะบจ้บมันจะบบเซฟมันจะไปลิ้มรสคนหนาคนซีมขุดห้้นเท้าตอนนี้บริเวณด้ลยแกมเห็นอยบ้านเนหวานหวาวนดุเซฟเน่เนาะเนาะคนตัเนาะ มะเขือเทดอันนี้มันบมะเขเมเืออันนี้หนาส่เีม่ได้สาส้งาหน่อยหนึ่งแล้วก็อเคอเลยแล้วก็ล้างวดใส่ลวดแล้วเปียนเลยสาส์น้เงาแลยังก็าเน่ะเบื้งเด็กน้อยดินน้ำลอยให้เบื้งแน่สายฟ้าโมลอยให้เบื้งแน่โม đập lò ลอยเทลอยคิตัวนะมืดมืดคือฝนสิโต้เน่ะของแกพ่อเองรนเป็น <kaz oo> <inga> <GG Y> พวดซิทถ่ายรูปกันคุณไป็นนัก